สองเครื่อง หกแสนในแนว WEDNESDAY iHAVECPU จัดให้ตามนี้ นั่นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ สอง เครื่องจาก iHAVECPU ที่มูลค่ารวมกันสูงสุด หกแสน บาทตรงนี้ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี Mainboard อาร์ โอ จี Strix เอ็กซ์ แปดสิบ E E Gaming Wi-Fi RAM เก้าสิบหก กิกการ์ดจอ อาร์ โอ จี Astro GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Power Supply หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ วัตต์ไทเทเนียม Storage สี่เทราไบต์จาก Samsung เก้าพันหนึ่งร้อย Pro ดับเบิลยู ดี Black เอ แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ สี่ เทราไบต์ Power Supply เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี เอ แปดร้อย ที หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ วัตต์ไทเทเนียม และพัดลมทั้ง Corsair ทั้ง Thermaltake แต่แล้วปุ๊บกลายมาเป็น สอง เครื่องนี้ที่ลูกค้านั้นซื้อให้กับตัวเองและซื้อให้กับคุณแฟนที่น่ารักตรงนี้นะครับเขาเก็บเงินมา แปด ปีโอ้ยผมเขาเก็บเงินมา แปด ปีเนี่ยเพื่อซื้อคอมเครื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาไว้ใจใน iHAVECPU ก็เรียบร้อยครับ สอง เครื่อง หกแสน ในธีม WEDNESDAY สาเหตุที่เขาชอบ WEDNESDAY เพราะว่าเขาเพิ่งดู WEDNESDAY จบแล้วเขาอินมากเขาบอกว่าเขาเลยอยากประกอบคอมที่เป็นแบบสไตล์ WEDNESDAY และให้เจ้าของร้านแต่ง WEDNESDAY ให้ได้ไหมนี่ไงล่ะ WEDNESDAY ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเวลาไปก่อน สวัสดี WEDNESDAY